ชัวร์แอนนาชัวร์นี่ไงเห็นแล้ว
โอเค
นี่ตั้งกล้องเลยทีนี้แกตั้งกล้องถ่ายเข้าไปตั้งกล้องก่อนจอดตั้งกล้องก่อน
เรียบร้อยแล้วค่ะ Oh my god, look at this. OMG, oh my god. นี่แอนนาจะเดินขึ้นนะคะ Oh my god. ณตอนนี้ ไม่รู้ว่าขั้นที่เท่าไหร่แล้ว จอดใช้ได้อยู่นะคะ เหงื่อใช้ได้มากณตอนนี้ ใช้ได้มากเลยค่ะ สาวสีชมพู นั่งคอยแอนนาอยู่ข้างบน ดูนะคะ บันไดก็ตอนนี้ก็จะมาประมาณนี้ จะแคบแล้วก็เล็กลงกว่าเดิม
ตอนนี้จะเสียวๆหน่อยนะคะเพราะใจมันเล็กมันมอง จะ หวาดเสียว
Oh my god, are you serious? ก้าวพลาดตายได้นะคะพี่น้อง หนทางยังอีกยาวไกล เราไม่ชินพื้นที่เราต้องใช้เวลา เราไม่รีบ นั่นนะคะวิว ไม่ไหวจะเคลียร์ค่ะ นี่ค่ะดอกไม้กับวิวข้างทาง เนี่ยข้างล่างก็จะเป็น น้ำตกสายธารเล็กๆ ดอกไม้สวยมาก ดอกชนิดนี้นะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่มันชอบแดดถ้ามีแดดอะ ดอกมันก็จะบานสวย สังเกตที่ไม่ได้โดนแดด มันก็จะบานเบาๆ นู่น ดอกไม้ ยาว ตลอดทางเลยค่ะ
สาวขอนแก่นสู้สู้สาวขอนแก่นสู้สู้
ได้ยินไหม สาวขอนแก่นอำเภอสีชมพู เดินไปแล้วก็เล่น TikTok โน่นนี่นั่นไป แล้วก็หยุดไป อะไรนะคะพี่ พี่เขาบอกว่าระวังด้วยพลาดเพราะว่าเมื่อกี้แอนนาพลาดก้าวพลาดมาแล้วนะกรี๊ดเหมือนกับ บันไดจะขาด นี่นะคะข้างบนมันก็ จะประมาณนี้ ข้างบนลมหนาวค่ะ เพราะมันไม่ได้โดนแดด ลมหนาวดีดี ไหนเชือกอยู่ไหนอ๋อตรงนั้นเหรอ เออแล้วเราจะไปยังไง ลอดเข้าไปใต้นั่น
นี่ไง ลงฝั่งซ้ายมือนี่ไง
อ๋อ ใช่เหรอนะว่าไม่น่าใช่ มันสูงไป
เอาข้างบนหลุดลงข้างบนหลุดใต้ข้างบนหลุด แต่ลงใต้นั่นแหละคิดว่า
เย้ในที่สุดเราก็ถึงแล้ว น่าหวาดเสียวมากเลยอะค่ะ เนี่ยเชือกถ้าอยากจะไป อีกฝั่งหนึ่ง เพื่อไปยืนตรงนั้น ถ้ากล้าก็เอาสิลองใจเธอเป้า
มีระเบียงด้วยข้างบนเห็นไหมนั่น
เราจะขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
ไม่ขึ้นแล้ว
จะบอกว่าขาลงนี่โอ้โหขาสั่นใช้ได้เลยนะคะโอ้ my god นู่นนะคะสีสาวสีชมพูอยู่ข้างล่างแล้วแอนนาโมแต่เล่น TikTok อยู่ ขาลงก็จะสั่นๆนะคะ ขาสั่นเนาะ เราต้องจับดีๆนะคะเพราะว่าตาลาย พระเจ้าจอร์จ ใช้ได้เลยนะคะเนี่ย มันไม่เหมือนกับเดินเขาอะค่ะเพราะไอ้นี่มันแบบว่าโอ้ my god ขาสั่นค่ะ สั่นไปหมดเลย สั่นจริงๆเห็นไหมคะต้องเดินแบบเดินลงแบบที่ step step ต้องระวัง กันพลาดนะคะ โอ้ my god โอ้ my god โอเคเดี๋ยว เดินลงไปเรื่อยๆช้าๆแต่ชัวร์ เราต้องเดินลงไปถึงข้างล่างให้ได้ เมื่อกี้ ใช้ประมาณ เวลาประมาณเกือบ ครึ่งชั่วโมง ขาขึ้น ขาลงก็นี่แหละ20 นาที ลงทั้งที่ขาสั่น วู้ฮู้โยคะเบาๆนะคะ อุ้ย หญ้าทิ่มตานะคะ
ณตอนนี้หลังจากที่เดินลงมาจากเขาคือ หิวมาก ลงมาทันตอนมื้ออาหารพอดีเลยคือแบบ หิวมากหิวมากหิวจริงๆ